เออถวายหันแต่ว่าให้เป็นเหตุบุญแต่ละปี
อันมัน มีกำลัง
อ่ะสบายดี
เพิ่นมาหับจับเอาคือว่าเขาน้ำตามปลา
ปลาลุง
เอาปิดปากดีๆหน่อยติ
อาหาร เออแห่งอาหารการกินก็ได้เนาะ
สบายดีปลาลุงสบายปลาลุง
เพราะว่าเฮากะสืบทอด
สบายด
อ่ามูลเชื่อ
ี
มันมีชอ
ของเพิ่นกันมา
สบายดี
มันมี
เนาะมีวัด
พี่น้องสบายดีอ้อ
จะมีได้
มีว่ามีบ้านเป็นบ้านเป็นเมืองกันเป็นว่าช่วงตั้งแต่ผ้ามาตั้งมา
ปลาลุงทุกหม่องทุกบอน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสบายดียามเช้าๆ
ผ้าจากภาษา
ของวันศีลเนาะพี่น้อง
แม่บุให้ขนมดอก เรื่องแม่
นี่ก็
บอกเอาเลย
เฮาก็ ลงมาวัดทำบุญพี่น้องเอ้ย บักหลาถามแม่อยู่นี่เด้อแม่ถ่ายคลิปก็เด้อ
ขาย
แม่ไปถ่ายคลิปก็เด้อ
บ่เขาจะมา
เอฟซีเท่าดาวด้วยเท่าเอ็ดเนาะ
ดอกไม้ ไง
อ่าลูกแม่สู
อีพ่อปลูกงามงามพี่น้อง
มีปัจจัยมาต่อยอดห้าร้อยบาทได้เนาะเท่าใดนะ
ถือเอานะไม่คันนะ
สิบพันกี่บุญสองร้อยบาท
ใส่บาตรอยู่โควิดพี่น้องเอ้ย
อันแบง
อยู่ใกล้กันก็บ่ได้
อ่ามีปัจจัยอยู่ห้าพันกี่เด้อ
ให้อยู่ห่างๆ
แม่แต่เนาะมาต่อสร้างสาพัฒนาอ่าบุญการที่มาของเรากำลังสร้างอยู่เสาสามหลักอยู่นี่เนาะ
อยู่ใกล้กันเพิ่นก็บ่ให้อยู่ เว้นระยะห่างพี่น้องเอ้ย
อ่าผู้ใดมีน้ำใจใจศรัทธาก็มาต่อ
เราก็จะมาเบิ่งบรรยากาศใส่บาตรเนาะ
ต้องมีน้ำใจคนสู่คนเข้าเลยเนาะเพื่อการสร้างการสร้างแต่ก็บ่เป็นว่าของผู้ใดบ่เป็นว่าของบ้าน แต่ก็ของ คนบ้านเฮานี่แหละเนาะอันมันสิงามก็แม่นตัวเฮาเลยแหละ เออ ว่ามาอีกแล้วเด้อพี่น้องขึ้นมาต่อยอดอีกแล้ว
ใส่บาตรก็ ใส่อยู่ลุ่มปีนี้
เออแม่เก้าเนาะทางโป้คนเนาะ
บ่ให้นั่งใกล้กันนี่พี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นมาต่อยอดอีกห้าพันกีบเนาะต่อยอดหรือว่า
เว้นระยะห่าง
จุดต้นสมัคคี เออวันนี้ก็พอเรื่องไปเปื่อยเนาะเพิ่นก็เอามาอีก
เพิ่นให้นั่งไผนั่งมันแล้ว
เอ่อต้นสมัคคี เออขอให้ฮอดหดให้ลูกให้ตลาดคนในใต้นำพระพุทธเสีย อ่าชีวิตไปแล้วแล้วก็ขอให้มาหับจับเอาเนาะ เออมีปัจจัยสิบพันกีบบ่ เออผู้นี้ปัจจัยอยู่สิบพันกีบเด้อ
บรรยากาศ คนพ่วมกำลังหลั่งลงมาใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นมาเห็นบุญรับศีลเนาะเห็นต้น เออนึกถึงเอาเด้อแต่ละคนเนาะเรานึกถึงไปเอาสิอันน่ะเห็นตะไผ ก็เลยนึกถึงพ่อแม่บ่หรือลูกๆหลานๆอ้ายน้อง อ่าลูกเต้าหลานเล่นเท่ากันนึกถึงไป เออ อ่าผู้ใดอัน
น้องเบิร์นปิดปาก
เอาผู้ใดบ่ท่านได้มาอาดา
ปิดดังหรือปิดปาก ปิดดีๆ
ต่อยอดกามาต่อได้เนาะผู้ใดที่บ่ทันได้อันนั้นก็เห็นต้นเท่า
ใส่มาหน่อยได้บัดนี้
เห็นต้น
มาหน่อยจะได้
อ่าสมัคคี
กินขนมบ่ได้ไปได้เลย
เอาเด้อพวกอยู่เทิงกับบ่ให้อัดกันบันไดเด้อ
ไอ้ว่ากินน้ำไว้ ปันไอ้ว่ากินน้ำไว้
ถ้ามันนั่นน่ะก็ลงมานั่งอยู่ทั้งลุมทั้งล่างเอาบ่โตเฮาก็ยังว่างหลาย
ไปไปนั่งอยู่พี่ไป ไปไปนั่งอยู่
เนาะเฮาโตเฮาลอยไปพุ่น
เขาเจ้าบ่ให้นั่งใกล้กัน
เออยังว่างหลายเออปูน้ำระเบียง อ่าถุงเฮาก็ได้ เนาะ โต
คนก็สิยังยายไปแต่ละหม่อง
ปูน้ำระเบียงถุงเฮาอ่ะเออก็บ่เป็นหยังเอาแต่เฮา
บ่ให้อยู่ใกล้กัน
เดินขึ้นไปหน้าตาผาทางเนาะ
เฮาก็สิมานั่งอยู่ข้างซิม
เออไป
มานะเว้ย มึงแหน่มันเปื้อนนี่ เออมาเด้อ อืมดอกไม้ก็งามงาม งามมะลิพี่น้องเอาคันมาพี่ไว้อยู่พี่ มาไว้ อยู่ไผอยู่มัน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่ง ซิมก่อนเนาะ
อันนี้ก็เป็นยิ่งใจสภาพเรียนรอบเนาะยิ่งใจบังคับแจกการเมืองยิ่งใจสภาพเรียนรอบภายในบ้านของเรา
คืนนี้เราก็ลงมายายห่อเขา ตอนตีสามพี่น้องเอ้ย
อ่าเกี่ยวแก่กับ อ่าพยาธิโควิดเนาะแล้วก็เอาก็ต้องใส่
นี่คือ พุทธสิมมาบ้านเฮาเนาะ
รักษาระยะห่างกันนะนะด้วยนะของเราก็โต ของหัก หลายเนาะระยะห่างกัน เพราะว่า
มาหน่อยน้องเบิ้ลก็มานำพี่น้องเอ้ย
อยาก ใจ เพราะว่าญาติมันเกิดถ้ามันเกิดคนหนึ่งแล้วมันก็จะต่อกันไป
ใส่บาตรอยู่โควิด
เออเนาะให้ระยะห่างกัน
เพิ่นก็ให้อยู่ไผอยู่มันพี่น้องเอ้ย
หักษาไปตามมันแพ้อัดปากกันดังเด้อ อ่าพี่น้องถ้าว่าผู้ใดบ่มีแพ้อัดปากในใจก็บ่อยากให้เขามา ท่วมบ่ได้ว่าแต่เราเด็ดขาดเนาะตามกฎระเบียบกฎหมายเพิ่นว่างออกมาให้นั่นเพิ่นแจ้งการมาบ่ให้เฮ็ดจังซี่เนาะเฮ็ดไดกา เฮ็ดไดกาพี่น้องต้องไปบ้านเฮา
ก็เอาหอมเนาะ
อ่าเคยเห็นเคยทำนับแต่ละปีเฮาก็ต้องได้จัดเนาะปีหนึ่งมีสองเทื่อเดือนเก้าเดือนสิบ
มานะแม่ลูกเอามาขันมาแม่ถือมา ไปไปนั่งอยู่ไป
เนาะเฮาก็ต้องได้จัด เนาะ
เดี๋ยวเฮาก็ใส่บาตรแล้วเฮาก็สิ
อานังห่างๆกันเนี่ยเห็นว่าได้ตั้งว่ามันนั่งเรียกกันเลยทอดอยู่
ทาหยาดน้ำแล้วก็ทาเอาผ้าขาว
มันบ่แม่นระยะห่างกันแน่เนาะ
พอเฮาเอาผ้าขาวลงมาแต่เช้า
อ่าคือนี่ก็เฮียงกันแล้วมันยังจะมาเฮียงกันอยู่อ่าพวกนี้เฮียงกันก็ เนาะอายุห่างกันแน่
เออเมื่อต้นสามัคคีเนาะ
อ่าถ้าว่าเป็นระบบที่เนาะถ้าหัวใจเข้ากา เออจะจะเราทำเข้ากาจนนำสากันอยู่ก็ได้เนาะอ่ามาทางนี้ก็ได้
เอาเจ้าน่ะก็ล่มอีกแล้ว
อ่าบอกเป็นหยังเนาะจนทำ
เพิ่นมาแผ่เนาะ
แม่จันโทกหาพันกีบเนาะ
แผ่
แล้วก็
ค่ะเพิ่นค่ะไพ่ไปประจุปัจจัยฮะ
แม่ลี่
แต่ละคู่ละคน
เออแม่วาดแม่วาดน้องเต้เนาะกับสามพันกีบอ่าแม่ทำเท่าทางคำหุ่งเนาะกหาพันกีบ อ่านางถือเนาะเออว่าต่อยอดร้อยบาทครับ
แน่บ่แลหิวน้ำแล้วไปกินอีกนะแม่บัดนี้
สี่สิบบาทเนาะ อ่าต้นเพื่อเป็นใจสี่สิบบาทต่อยอดหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วก็นางถือ
ยายเป็นโควิดบ่จัก ไอโอ้โหโอ้โหแหละ
เออห้าพันกีบ
บ่ไอชื่อบ่เด้อว่าเป็นโควิด
นางนางนาลีเนาะห้าพันกีบ เอ่อเท่าชวดเนาะห้าพันกีบเนาะ เพิ่นอ่าเพิ่นก็มาโมต้นสมัคคี เนาะ เออนางมน เอ่อครอบครัวครอบครัวเพิ่นได้ครอบครัวได้นางมนเนาะนางมนท่านางรองหาพันกีเนาะ
เอา
เออเท่ากลางนี่ก็หาพันกีบเมไลหาพันกีบเนาะเราก็ต่อยอดเองมีปัจจัยอยู่ร้อยบาท
<laughs> เจ้าโบก็มาพี่น้องเอ้ย มาบัดปุ๊บหนีแพงได้เลยบัด โอ้ย
เงินบันนี้ไป
แล้วก็แม่นวลพรนี่ครับ
ขอ ขอเงินนั้นเจนิดเจนิดมาแต่ดองนกเขียนพี่น้องเอ้ย
อ่าแม่นวลแล้วก็ทานทอด
มาใส่บาตรอยู่บ้านเฮา
อ่าเป็นการเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเพิ่นก็มา
นะน้องอันนี้ก็ถือว่าเออ
อ่ายัง
ไปแต่ไม่พากันไปใส่บาตรช่วยแหละ
ยังเกิดเนาะ ก็มีปัจจัยอยู่ร้อยเก้าบาทเด้อ
ก็ พี่น้องเฮาเด้อ เออเอาถือว่าเมื่อนี้จะเป็นไปเศร้า
อ้าวโลเลโลเลอยู่บัด
อ่า
เนาะ เออเอาถือว่ามื้อนี้มาแฮงพี่น้องเฮาเนาะ
อ่า อ่าพอใหญ่เท่าเป็นเด้อเป็นก็มาแล้วเป็นต่อ
เออมีทั้งต้นสามัคคีมี
น้าไผ่
ที่พันกี่
ทั้งโตยอด
กับ
ก็คือว่า
เนาะเออเงิน
เจ้านิดเนาะ
เออ
เพิ่นไป
จำนวนนี้
ได้ยินว่า
ใส่บาตร
พวกเราก็จะได้
โอ้จบมาโอ้พอใหญ่เท่าเป็นก็มาตอน
เออสร้างเสริมไว้เนาะเพื่อเป็น
คนกับยายพอดี
ต้น
ในการก่อสร้าง
เต็มวัด
เนาะจากกำไร
เออสลาทองคำเฮา
ไว้อยู่ใกล้กัน
อ่าภายในบ้านของเฮาเนี่ยก็มีปัจจัยอยู่ห้าพันกี่เด้อบ่เท่า
กับแม่เนาะทางส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเงิน ที่พี่น้องเฮา เออประกันภัยเสียชีวิตเนาะจาก
เออบ่เท่าเฮาบ่เท่านะบ่เก้า
จากส่วนในแต่ละวัดนี่แม่พวกเฮานี่ก็ต้องได้เสีย
นะ เนาะ เออพอเก้า
เออเพราะนั่นก็ถือว่า
เออคือทานเท่า
เออเป็นเงินเนาะประจำปีเนาะที่ท่านถือว่าเฮาก็ต้องได้
เออก็มีปัจจัยอยู่ห้าพันกี่เนาะ
มึงอยู่ไปใส่บาตร
เออ
อ่า
เนาะยายไผ่บ่
สะสมไว้
ยังแต่ต่อยอดสร้าง
หามไปได้ไหม
เออถ้าส่วนหนึ่งเฮา
การพัฒนาสร้าง จัดน้ำหยาดใจเฮาแล้วเฮากะ เออมาพากันตกแต่งกันผู้ใดที่
อยู่น้ำเฮาบ่
เอาไปกินผู้ใดก็เอาไปเนาะแต่ว่าบ่อยากให้มานั่งกินติดจุกติดเกียกันเอ่อผ้าสิบผ้า อ่าหาผ้าหกมันก็สิบ่เป็นได้พี่น้องขอห้ามที่สุด
ยุคโควิด
เนาะ อ่าคือคำแจ้งการของคนนั้นเนาะ
เป็นอะไรหายหกหายใจก็บ่ได้บัด เว้ยตายย้อนโควิดบ่สิตายย้อนปิดดังบ่ อันนี้หูผาหูผาเบิ้นปิดปาก
ใช่หัวหน้าเช้าบ่
อืม จะขี้เอาโหมดใด อืมเอ้าจะขี้แยงไปใส่เขา
เชิญกดเชิญกดกับกด
<laughs> มึงแน่น้องผู้ชายผ่าปิดปากนะ
เอาขึ้นดึงขึ้น
ดอกไม้งามๆอยู่ตรงนี้
เอาใดๆก็ตามเฮาเนาะ
แบบซ้อน
ใดๆก็เป็นพวกเฮา อ่าเบิ่ง ว่าเฮาสิเห็นแนวใด อ่าปฏิบัติแนวใดมันสิความปลอดภัย ก็ให้พี่น้องปองไปให้กินเอาบ่แม่นว่าโอ้ย
คนมาใส่บาตรก็หลายหลาย
เฮานี่
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้อยู่ใกล้กันก็เลยอยู่
บ่ย้านดอกบาดมันเกิดมาเนี่ยมันมันก็ลำบากไปลำบากคนนั่นน่ะ
ย้ายหม้องไผหม้องมัน
ครอบครัว
จับเอาเด้อถ้าทุกข์ถูกก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าได้สุขแล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นกว่าเก่าเนาะเอ่ออันนี้ถือว่าผู้นำมาหรือว่าตางหน้านี่ก็แม่น
ก็หลาย อ้อมเบิดวัด
เออน้องสุทนเนาะถือว่าจะมีปัจจัยห้าร้อยสองบาทห้าร้อยสามบาทเด้ออันนี้ถือว่าเออทาง ประเทศนอกเนาะเออมาทางประเทศนอกเพิ่นก็ยังได้เออมาเห็นนำพวกเฮาเนาะแต่
จุเพิ่นก็เข้าวัดทำบุญอีกบ่อัน ตุ
ได้นะสองคนโลกมาใส่ลงมายายเขาแล้วนะ
พวกเฮาก็ต้องได้ปฏิบัติ เออต่อมาผู้เออที่สองเนาะก็คือเออแม่กวงเนาะเออพ่อด้วยครอบครัวก็ได้เฮ็ดต้นกาลพึกหนึ่งต้น
อิ่ม อิ่มก็เมียน
เอออุทิศถึงดวงวิญญาณให้แก่แม่แก้วผู้เป็นแม่
อ่าผ่านไปสวรรค์มาที่ไหนเด้อ
เออที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
บัดนี้ก็เข้าพิธีทางศาสนาแล้วพี่น้อง แบบว่าอันนั้นคือว่าใส่ปักเลอประเทศไปประเทศใส่ปักเลอ
เออคือ
หืม เป็นอะไร
เอานะนี่กบขาวใหญ่หนึ่ง
นิลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงมัตตนาทายะ ติสรณีนาสา ปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงมัตตนาทายะติสรณีนาสา ปัญจศีลานิยาจา มะสาธุพวกกันน้อยทั้งหลายขอรับสัมปทานศีลห้านำ
วาริวหาปูราปาริปุเรนติสหลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลโสยะถา
แม่ อีแม่
อยากนามเต อิเมนะปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายะโคมัสสาวะอาจาริโยปะกาลัญจมาตาปิตาจาญาตาตาปุยามามังสุริโยจันติมาลาชาตุนาวันตานาลาปุจาพมมานาลาจาอินทาจตุโลปะกาลาจาเทวตายาโมมิตามานุสจามัจจตาเวลิกาติจาสเปสัตตาสุขีโหตุปุญญานิ ปากาตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุกิตังปะเตทะโวมาตังอีเมนาปุญญากรรมเมนาอีเมนาอุทิเทนะจติปังหันทุลาเพเกวตังหิปาทานาภามังนาสันตุสัพพะทาเยวานัสสะสะโตภาเวภาเวอุตุ เอตังสัพเพปัญญาสังเลโควิริยังหิ
คนก็สิพากันทยอยมาใส่ข้าวบูชงบูชาพี่น้อง ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเขาก็สิมาใส่ข้าวบูชา น้ำตามขางซิมแล้วก็ น้ำถาดเนาะ แต่ละผู้ละคน คนก็สิค่อนข้างหลายจักหน่อยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนาในเด้อพี่น้องพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกหมู่ทุกบ่อน สบายดี